รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก สวัสดีครับคุณผู้
สวัสดีครับ
สวัสดี
ชมครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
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 สวัสดีไอ้สองคนนี้ไว้ก่อน
อ๋อเหรอโอ้โ
วันนี้ต้องบอกว่า
<laughs>
ห
ไอเทมลับผม
อ่า
ไอเทมเราอีก
นี่ตัวละครลึกลับโผล่มาแล้วครับ
ตัวละคน
ยืมตัวมา
คุณหนึ่งครับ น้องหนึ่งสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้มีเหตุผลว่าทำไมต้องเอาหนึ่งมาด้วย
อ๋อ
ครับสิ
เพราะคุณน่ะอาจจะรู้จักหรือหลายคนอาจจะรู้จักเรียกเขาว่าหนึ่งแต่ผมเนี่ยเห็นเขาปุ๊บเนี่ยนะผมจะติดภาพมอไซค์ BMW เพราะคนนี้นี่เขาเป็นสาย จี เอส ไอ้ดังที่เราขี่กันเนี่ยนะเขาไม่ค่อยขี่หรอก
ฮะ
เขาชอบขี่นู่นอะ
ยาวๆ
รอบสักครึ่งประเทศ คนนี้ชอบคือชอบทริปยาวๆ
ยาวๆ
อุปกรณ์เยอะๆ
ใช่ไหม
เดี๋ยวให้หนึ่งมาลองดูเลยว่า เอฟ เก้าร้อย เป็นไง ที่สำคัญเลยเดี๋ยววันนี้ไปหลายที่
อ่า
ขี่ไปด้วยกันนะครับ ยังเรียกว่ายังไม่หมดฝนดีแต่ว่าเอาว่าเป็นทริปสั้นๆ ก่อนจะเดินทางวันนี้ขายของก่อน
ขายของก่อน
นะครับ อย่าลืม ยี่สิบแปด ตุลาถึง หนึ่ง พฤศจิกายน ไปไบเทคบางนาครับ Fast Auto Show Thailand ครับ ไม่มีงานรถยนต์ที่ไหนที่จะมีรถมือสองรับประกันคุณภาพเหมือนงานนี้นะ
อืม
ผมบอกก่อนนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไปเลือกไปดูไปเดิน แล้วก็ซื้อรถมือสองกันแบบสบายใจไม่ต้องกลัวย้อมแมวนะครับ รวมไปถึงรถใหม่ป้ายแดงครบเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เติมน้ำมันเตรียมความพร้อมก่อน แล้วออกเดินทางไปสถานที่ท่องเที่ยววันนี้ต้องบอกว่ามี สาม ที่นะครับขี่ใกล้ๆสบายๆเหมือนเดิม
ครับ
เที่ยวสนุกกินอร่อย ที่สำคัญคือมีกาแฟให้นั่งคุยกันครับ Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบ เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ ก้าวสู่ปีที่ เก้า ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรี มหกรรมจำหน่ายรถยนต์ป้ายแดงและรถยนต์ใช้แล้วรับประกันคุณภาพ มาพร้อมข้อเสนอสุดพิเศษที่คุณพลาดไม่ได้ วันพุธที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ ที่ไบเทคบางนา เข้าชมฟรี แล้วพบกันนะครับ สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ วันนี้พามาร้านนี้ครับ Eye Candy
ไอแคนดี้
ครับอยู่ในโครงการที่อยู่ตรงข้ามกับ The Circle ราชพฤกษ์
อืม
คือเขาบอกว่าตอนนี้เขาฮิตเพราะว่าเขาเป็นเหมือนกับคอนเซปต์ของแต่งร้านแบบสไตล์แบบมีภาพวาดเน้นความสวยงามอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็เลยพาพวกคุณมาหน่อยเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะใช้ชีวิตวนเวียนอยู่แถวราชพฤกษ์นี่แหละ
อ่า
อ่า
ครับ
เพราะว่าถ้าขี่รถสกูตเตอร์นี่ผมก็ไม่ค่อยอยากขี่ไกลเอาว่าเน้นใกล้ๆขี่คล่องตัวแต่ว่าวันนี้ผมเลือกให้
อืม อ่า
Mango Passion Fruit
Mango passion fruit ก็คือมะม่วง
เปรี้ยวๆมะม่วง
กับ
กับสับปะรด
เสาวรส
เปรี้ยวๆหวานๆ
อืม
นี่คนนี้เขาใส่กาแฟ
โอ้ใช่
ต้องเป็นมัชเมลโล่ปั่นกับเอสเป
เข้มๆหน่อย
อืม
รสโซ่เอ่อเอสเปรสโซ่ช็อต
อ่า ไม่ไงต้องดมดมดมมันเลย
เขาไม่เขาบอกว่าวิธีนี่คือ
ใช่ใช่
ไม่ดม
ต้องเทลงไป
ต้องเทลงไปนะครับ
แต่ดู
ใช่ครับ
เอาต้องดูด
ทรงแล้วต้องดูดก่อน
เราต้องดูดนิดนึงแล้วก็เริ่มละ
ก่อน ลองเลย แต่ อยากได้เข้มข้นมากขนาดไหนจัดการเอา
อ่าแล้วก็ใส่เอาอ่าของ
อืม
ส่วนของผมนี่
คุณเนี่ยไข่ปลาวาฬนะนะ
นี่ก็ลักษณะเหมือนกับพวกเรียกความสดชื่น
อืม
เปรี้ยวๆหวานๆ
อืม
ครับ
เป็นสไตล์แบบลิ้นจี่อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อืม
นี่คนนี้ White chocolate rainbow
เหมาะกับ
ธีมร้านเลยนะ
เออนี้นี้เหมาะเหมาะเขามาก
เออ
ยังไงดูปิ้งแล้วขึ้นดาวปิ้ง
<laughs>
ได้ป่ะ
นะ
อ่ะ ผมก็ผมเมื่อเช้าผมขี่หกห้าศูนย์มา
อ่า
ซี หกห้าศูนย์
ตอนแรกเห็น first first impression เป็นไง
ผมบอกเลยครับ ล็อตนี้คือล็อตสุดท้ายใครพลาดแล้วเสียใจ ราคาห้าแสน
ห้าสิบ
หกแสนทอนนิดหน่อย
อืม
หกแสนทอนนิดหน่อยแต่ เอาที่ชอบก่อนนะ
ครับ
ผมว่าเป็นรถทรงนี้ต้องบอกว่าแต่ก่อนอ่ะพี่ผมชอบ T-Max
อ๋อเขามาเจ้าตลาดเลยทีแม็ก
นี่ของคนนี้เขา ว่าจับบ่อยของคนนี้เขา T-Max แต่พอมาเจอ
อืม
บี เอ็ม คันหกห้าศูนย์ จี ที คันนี้เฮ้ย ดีนะคือเป็นรถใหญ่ที่คล่องตัว
อืม
แล้วก็ฟังก์ชันต้องบอกว่าการใช้งานอะไรมันใช้งานง่ายคันลงคันเร่งอะไรดูแบบดูไม่ใหญ่เทอะทะ
อืม
อ่ะ
นะ
อ่า
ไล่
คันนี้คันนี้เลย
อันนี้เขามาก่อนมาใหม่
ต้องของใหม่เลย
โอ้
สดเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี่เอง
เป็นไงหนึ่ง เอฟเก้าร้อย
ใช่ใช่
คันนี้
อืม
ผมประทับใจนะครับขี่มาเนี่ยพอลงมาเนี่ยพี่โจ๊กถามผมก่อนเลย ดีไหม
เออดีไหม
อืม ผมเนี่ยไม่รู้จะ ไม่รู้จะเทียบยังไงเลย
อืม
คือมันเฮ้ย
เฮ้ยเลยอ่ะ
คือเราไม่ได้ขี่รถทรงนี้มานานละ
ของสองเขา
เราเคยขี่อ่ารุ่นใหญ่กว่านี้
อ่าแล้วก็
ตัวเล็กกว่านี้ไซส์พิกัดกลางๆเนี่ยไม่ค่อยได้ขี่
ในตัว naked อย่างนี้ยังยัง
ใช่พอมาขี่แล้วเออ มันมันก็ไม่ธรรมดานะ
อืมอืม
อืม
ระบบทุกอย่างที่ให้มาคือถ้าเทียบกับราคาแล้วผมเทียบกับรถที่ผมเคยซื้อสมัยก่อนนะ
อ่า
โหซื้อเลย
เลยฮะ
เอา
ซื้อเลยไม่ยาก
แต่ว่าจัดว่าดีนะ
ดีครับ
ดี
คือดีกว่าที่คิดเยอะ
อืม
อ่าฮะ
เยอะเลย
เป็นไงฝั่งนู้นฝั่งนู้น
สี่ร้อย เอาของคุณสี่ร้อย เอ็กซ์
สบายเหมาะกับผมมากสำหรับวันนี้สภาพร่างกายหกสิบสี่สิบ
นะ
พร้อมขับแบบง่ายๆคือถ้าเทียบเรื่องการขับนะ
อืม
เออ
คันนี้ได้ความมั่นใจ
อืม
มากกว่า อาจจะด้วยด้วยช่วงล่างเขาแล้วก็ระบบเบรกเขาหรือว่า
ช่วงล่างโอเค
ระบบไฟฟ้าเพราะ
อืม
บี เอ็ม นี่แน่นอนเพราะระบบไฟฟ้าของเขาจะค่อนข้างเยอะควบคุมความปลอดภัยค่อนข้างเยอะ
คนเยอะ ของคุณนี่แค่เปิดสวิตช์หน้าจอก็งงแล้ว
อ่า อ่า
จริงๆสี่คันนี้ก็เดินทางไปเที่ยวด้วยกันได้นะ
ผมว่า
ใช่ไหมเพราะความเร็ว
สบายๆเลย
ได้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 
ถ้าเดินเดินทางจริงสักร้อยยี่สิบร้อยร้อยยี่สิบแซงร้อยสี่สิบอยู่ประมาณเนี้ยไม่ก็ไม่น่าจะเหนื่อยมากนักยกเว้น naked เขาจะ ต้านลม
มาก็รับลมเต็มๆหน่อย
อ่า
ได้
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
อ่าวันนี้เดี๋ยววนสลับรถยกเว้นหมูนะ
วนสลับ
ครับ
เพราะว่าวันนี้ต้องต้องต่อให้เขาหน่อยเดี๋ยวจากนี้ไปปุ๊บแวะไปใกล้ๆประมาณสัก
ยองยาว
ยี่สิบนาที
ยี่สิบ
อ่าฮะ
ไปร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเดี๋ยวสลับไปแล้วก็ไปคุยกันที่นู่น
นาที
ได้ได้
ครับ
เหมือนเดิม ขี่มอไซค์ก็กินก๋วยเตี๋ยว
<laughs> ขี่ยัง
โปรดิใครมนคิดไม่รู้โปรดิวเซอร์ไม่เคยให้กินข้าวเลย แต่วันนี้มาร้านอะไรนะ
มิถุนา
มิถุนามิถุนา
เยอะมันมันไม่ได้แบบว่าอยู่ทาง
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสด
ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ถนนเส้นใหญ่ไม่ได้อะไร
อันนี้ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ทำการผมเลยพ้นพ้นจากห้าแยกลาดพร้าวนี่ไปไหนไม่ถูกเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
แต่ว่าวันนี้วันนี้มาเพราะว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมตอนบ่าย
ไป อืม
เลยพาพวกคุณแวะมากินก๋วยเตี๋ยวก่อน
จะพาผมไปเกเรอะไรอีกเนี่ย
เน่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  ผมบอกว่าไฮไลท์ร้านนี้ เกี๊ยว นี่นะครับ หยิบเติมฟรี
อันนี้ฟรีเลยครับ
อันนี้ไม่ฟรีแต่ควรจะมีครับกากหมูถ้วยละยี่สิบบาท
นี่ ยี่สิบบาทเองเป็นไง ก็
นี่ผมผมเสียสละผมเสียสละตักให้ดูก่อน
กรอบ เล้งนี่เล้ง
เล้ง
เป็นยังไงครับ
เนี่ยเมนูแนะนำ
ร้อนจริง
อันนี้อะไรครับ
อืม
เส้นเล็ก
ใช่เลย
เส้นเล็กอะไรครับอันนี้
เล็กทุกเล็กรวมหรือเปล่าฮะ
ๆของผมแน่เลยไม่ไม่ยำใช่ไหม
เล็กไม่ยำไม่ยำของหมูของหมู
อ่าผมไม่ยำ
ก็ เมื่อกี้ขี่ ซี สี่ร้อย จี ที มาแลกกัน เดี๋ยวยังไม่แลกนะ
อือฮึ
อ่ะ
เพราะผมจะไม่ขี่ เอฟ เก้าร้อย
อ้าวทำไมอ่ะ
ผมไม่ชอบรถ naked ว่ะ
ผมรู้ว่าคุณกลัวชอบคุณกลัวติดใจแหม
ไม่ชอบไม่ชอบ ตั้งแต่ไอ้ Street Triple อาร์ เอส แล้วอะ
อ่า
คือมีความรู้สึกว่าไม่ได้ ทรงนี้ไม่ได้
อ๋อ
คือถ้าเกิดว่าแบบว่าเป็นแบบพวกเนี่ย จี ที อะไรอย่างเงี้ยได้
อ่าฮะ
Naked นี่ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะเนี่
อ่าฮะ
มี
ยชอบลากผมไปลอง
อ่า
มีทั้ง Triumph
มีไทอัมม
อือฮึ
อืม
ี
Street Triple นี่ขี่แล้วแบบคือแบบหมดเกียร์ไปจนหมดแล้วอะแต่เครื่องก็แบบเหมือนแบบเอาเกียร์มาอีก
อ่า
เอาเกียร์มาอีกเอาเกียร์มาอีก
ต้องต้องขอเกียร์เพิ่มต้องขอเกียร์เพิ่ม
เออ คือแบบมันเล้าแบบเล้าตลอดเวลา
ใช่แต่มันเป็นทรง naked มันเป็นทรงที่ทำให้เราต้องเล่นกับมันอยู่แล้ว
อืม
วัยรุ่นวัย
เรา
อืม
ต้องให้
วัยรุ่นวัย
รุ่นไปหน่อย
เราต้องโยกกับมันอยู่แล้ว
รุ่นหน่อยอ่าต้องเล่น
วัยรุ่นไปหน่อย
อืม
เพราะฉะนั้นขี่แบบทรงแบบว่า cruiser touring สบายๆดีกว่า
อือฮึ
แต่ว่าเดี๋ยวพาไป ทำกิจกรรมที่ผมแนะนำว่า กินให้อิ่มนะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าเดี๋ยว skill การขับรถ skill การขี่รถของคุณนี่ต้องใช้เลยนะ
ครับ
ลา
เออผมบอกเลยว่ารับรองว่าสุดแน่นอน
เอาอีกแล้วพาผมไปเกเรอะไรอย่างเงี้ย
นะ เดี๋ยวงั้นกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
อ่า
ได้
นะครับ แล้วเดี๋ยวไป พบกับกิจกรรมช่วงบ่าย
ของ
อ่ะ
อันนี้อะไร
นี่ของผมนี่ของผม
อืม
ได้มาก๋วยเตี๋ยวหอมฉุยเลยลุยดีกว่า
โอเค ลุยเลย Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบ เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ ก้าวสู่ปีที่ เก้า ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรี มหกรรมจำหน่ายรถยนต์ป้ายแดงและรถยนต์ใช้แล้วรับประกันคุณภาพ มาพร้อมข้อเสนอสุดพิเศษที่คุณพลาดไม่ได้ วันพุธที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ ที่ไบเทคบางนา เข้าชมฟรี แล้วพบกันนะครับ สนับสนุนโดย พี ที ที Ultra Frost Diesel Premium จาก พี ที ที Station
เป็นไง
ถึงถึงสักที
อิ่มอิ่มอิ่มแล้วก็ คุณพา มายังไงเนี่ย
ง่วง
ทำไม
ง่วงไง
ง่วง
เลยต้องหาอะไรตื่นเต้นหน่อย
เออ
อ่าที่นี่มาที่นี่ตื่นเต้นไหม
ใช่ครับ ตื่นเต้นเลย
<laughs> ทางมาหรือที่นี่ครับที่ตื่นเต้น
ที่นี่ครับ ทางมาต้องบอกว่าก็ เหมือนจะไกล
มันจะไกล
อืม
เหมือนจะไกลแต่ว่าจริงๆเดี๋ยวนี้มันมีถนนตัดถนนตัดใหม่เยอะแยะนะครับก็ดู search ใน Google Map มาก็ได้ นะครับ
อืม
จะเป็น search ว่าอะไรอ่ะมันไม่ใช่มันเฉยๆนะมัน
มันดิฟ
drift นะ
มันนะ
เออมันสอเสือกรันเนี่ยมัน
อ่า
drift ขึ้นเลยนะครับหรือว่าจะ search เป็นร้านใส่นมก็ได้ นะครับเพราะข้างหน้าเนี่ยมีร้านขายเครื่องดื่มชื่อว่าร้านใส่นมอยู่แต่จริงๆนะผม
อืม
ผมไม่ไม่เคยเล่นว่ะแบบเนี้ย
ใช่ไหมอันนี้อันนี้มัน
ผมก็ไม่เคย
feel feel โกคาร์ทไหม
ไม่ใช่เหรอ
โฟกัสไหม
ไม่ใช่โกคาร์ท
ไม่รู้เอ้ยรุ่นนี้ต้องทันหนึ่งไม่แน่ใจแต่สองคนนี้ต้องทันแน่นอน
โอ้โห
มั่นใจเหรอ
เออ
ผม
ดีใจ
มั่นใจ
ทันมาแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มากเลยที่ไม่ทัน
ไม่ตรงไม่ไอตรงแต่ก่อนตรงเลียบด่วนอะ
อ่า
เลียบด่วนที่มี
drift
โกคาร์ท drift อะ
อ่าโกคาร์ท
เออแต่นั้นนะเขาอยู่ในเหมือนในโกดังในร่มแล้วเป็นพื้นขัดมัน
อ่า อ่าโอ้โหอันนั้นลื่นมาก
เอออันนั้นนี่ขอขอโทษนะครับ ลื่นหัวแตก
ลื่นเลยลื่นเลย
อ่า
ลื่นหัวแตกเลยแต่ว่าพอนี่บอกสามล้อแล้วเป็นสามล้อไฟฟ้านี้ไม่รู้ไม่
อืม
อืม
เคย
อันนี้ต้อง
เดี๋ยวมาลองดู
ลองลองดูว่าเป็นยังไง
ได้เดี๋ยวให้อาจารย์บอมโชว์ก่อน
บอกเลยนะไม่ถนัด
อ้าว
อ้าว
จริงๆ
นี่
เพราะสามล้อ สามล้อไม่ถนัดคือสี่สี่ล้อพอได้
<laughs> ต้องสี่ไงวะสี่ สี่ล้อ
สองล้อเนี่ยพอก็พอไหวแต่สามล้อนี่ไม่เคยแต่ว่าไม่เป็นไรเขาบอกว่ามาที่เนี่ยมีเจ้าหน้าที่เขาสาธิตให้เขาจะบอกวิธีเรื่องของความปลอดภัยอย่างแรกเลยคือทำอะไรก็แล้ว
อ๋อ
อืม
แต่ต้องมีเรื่องของกฎระเบียบเรื่องของความปลอดภัย
ใช่
แล้วก็มีวิธีการเล่นนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเขาบอกว่านี่เขาเตรียมรถไว้แล้ว ที่ต้องมาต้องบอกที่ต้องเก็บที่นี้ไว้เพราะว่าเขาเปิดตอนบ่าย จริงๆถ้าคุณจะเอาเวลาดีๆนะคุณมาตอนเย็นเพราะแถวนี้
อืม เย็นดีกว่า
อืม
มีร้านอาหารด้วยแล้วเป็น outdoor
ใช่
เย็นๆสบายๆมานั่งกินข้าวมาทำกิจกรรมได้
อืม
แต่ถ้า รักแสงแดดแล้วก็ วันนี้มันใช่จริงๆ
มันใช่ใช่ไหมว่าคุณอยากได้ร้อนๆไม่อยากให้มีฝนไง
เดี๋ยว เออเอาไงก็เอามาถึงนี่แล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่าเป็นยังไงครับ
ครับ
นะครับก็มาลองเล่นกันดูได้ search มาเลยครับ มัน Drift นะครับเปิดตั้งแต่บ่ายๆเป็นต้นไปก็ลองดูฝึกทักษะสนุกสนานดีเหมือนกัน
อืม ใช่
ที่สำคัญเลย
อืม
เด็กๆอ่ะ ต้องใส่อุปกรณ์นะผมว่าถุงไม้ถุงมือต้องมีนะ
นะจริงถุงมือหมวกกันน็อก
อืม
ถ้าเป็นเด็กๆนะ
เออเออถ้าเป็นเด็กๆ
เพราะจริงๆเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยถามว่าอันตรายไหมอาจจะไม่เหมือนแต่ว่าเวลาตอนที่เราสไลด์ไปกระแทกกองยางเนี่ยมันอาจจะมีแบบไอ้นี่ได้เพราะ
อืม
เป็น
ฉะนั้น
กระแทกกระแทก
ไปได้นะที่จะหลุดออกมานะ
เออ
อ่าเป็นไปได้
นะ
แล้วก็ warm ก่อนเดี๋ยวจะเป็นตะคงตะคริวไป
อ่า ใช่ไหมโอ้โห
โอ
ลงไปเออ้
นึก
ลงไปปุ๊บขา
นึกนึกว่ายี่สิบเมื่อกี้อายุ
สะบัดปุ๊บเส้นกระตุกเป็นตะคริวเลย
เออ ตื่นเต้นเกินไปหน่อยเส้นยึด
โอ้ยเลยนะ เออนั่นน่ะดิ
นะเอา มาว่าเรื่องของเราวันนี้ สี่ คัน ผมเลือกก่อนเลยนะ
สี่ เอาเอาเลย
เอาเลย
อ่ะ
วันนี้ที่ขี่ก็คือ ซี สี่ร้อย จี ที
อ่ะ
กับตัวของ หกห้าศูนย์ จี ที คือถ้าเรื่องจริงก็น่าจะต้องเลือก ซี สี่ร้อย จี ที เสี่ยหมูว่าไงเสี่ยหมู
เสียหมูอ่ะ
ผมไม่มีอะไรให้เลือกเลยวันนี้
<laughs> ขี่อยู่คันเดียว
ซัดอยู่คนเดียวเลย
<laughs> ไม่ต้องเลือก
อ่าชอบไหมอย่างนี้ดีกว่า
ดีไหมเอาก็
ดีไม่ดีนะไม่
ชอบแค่ไหน
ดีเออ
ดีดีไม่เลือกคันอื่น
เอาก็เอาเอา
อ่า
ซี สี่ร้อย ซี สี่ร้อย เอ็กซ์ คุณอ่ะ
ผมผมวันนี้ได้ขี่ F เก้าร้อย อาร์ กับตัวเอ่อสี่ร้อย จี ที ผมขี่แล้วเหมือนรักที่เหมือนรักพี่เสียดายน้องอ่ะ
คนหลายใจหนึ่งเนาะ
แต่ถ้าถ้าณชั่วโมงนี้นะตอนนี้เลยนะผมเอา สี่ร้อย จี ที
อ่า
เพราะรู้สึกว่าอย่างอย่างวันนี้ได้ได้ได้ขี่ได้เจอ ได้เจอพื้นหลากหลายได้มีโค้งได้ลองเล่นโค้งได้อะไรเงี้ยเออมันมันมันได้อ่ะมันมันขี่แล้วมันสนุกคือวันนี้เราใช้งานในเมืองเป็นหลักแล้วก็มีทางยาวๆให้พอได้แบบชูดบ้างสักร้อยร้อยสี่ร้อยห้าอะไรเงี้ยมันก็ยังพอเออประมาณขนาดนี้ดีเว้ยแต่โดยรวมแล้วถือว่าดีด้วยช่วงล่างดีอาจจะด้วยด้วยยางด้วยด้วยแบบการเขา
ครับ อืมอืม อืม
set up ช่วงล่างมาให้แล้วอะไรเงี้ยเออคิดว่าครบ
ก็ สี่ร้อย จี ที
สี่ร้อย จี ที
หกห้าศูนย์ จี ทีกับ
อ่า
เอฟ เก้าร้อย เป็นไงครับหนึ่ง
เออตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกเลยนะครับว่าเฮ้ยทำไมเราต้องโดนมาขี่ รถมีคลัตช์ในเมืองด้วยเนี่ย
นี่ผมถามเรื่องรถไม่ได้ถามเรื่องความรู้สึก
เหมือน
เออผมไม่รู้อ่าแต่ว่าพอผมลองขี่แล้วเนี่ยผมลืมสกูตเตอร์ไปเลยครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยคันเนี้ยแม่งวัยรุ่นว่ะแม่งใช่เราเลย
เออ เออ
อ่า
จะแบบจะขนของหรือจะใส่ของไม่เป็นไรสะพายเป้ได้แป๊บแป๊บขี่ในเมือง
เป็นไงเป็นไง
เอาเอาอายุมาข่มเอาอายุมาข่ม
พออยู่ของ
ชอบมากเลยราคานี้ถ้าเทียบกับสกูตเตอร์ผมซื้อ เอฟ เก้าร้อย แน่นอน
ก็ลองไปดูนะครับอย่างที่บอกไปว่าจริงๆแล้วน่าสนใจนะคือถ้าชอบแบบพวก
อืม
big scooter อะ หกห้าศูนย์ จี ที ก็ถือว่าตอบโจทย์ แล้วก็มันเป็นล็อ
อืมฮึ
อืม
ตสุดท้ายแล้ว
อืม
สุดท้ายแล้ว
สนใจไงก็ติดต่อไปที่ BMW Millennium Auto นะครับติดต่อคุณโอมได้เลยนะครับ
อืมฮึ
บอกคุณโอมว่าเนี่ยสนใจจริงๆนะครับเขาบอกว่าเหลือล็อตสุดท้ายแล้วเงื่อนไขอะไรก็ว่ากันไปหรือจะเป็นตัว
อืม
สี่ร้อย จี ที ก็ได้นะครับเพราะว่า BMW Millennium Auto วันนี้เขาก็จัดรถมาให้นะครับก็ขอบคุณไว้ด้วยนะครับ
อืม ครับ
เดี๋ยวคราวหน้าก็จัดมาเรื่อยๆจัดไป นะครับเพราะว่าผมมีนี่มือ
<laughs>
บี เอ็มดับเบิลยู
<laughs>
มือ บี เอ็ม ยู จี เอส มา
มาร่วมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
อ่า
อืม
เพราะนั้นก็หวังว่าจะได้ ลองรถรุ่นที่คุณผู้ชมถามมานะครับใครที่อยากจะให้ลองรถรุ่นไหนอยากจะให้ไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าอยากจะให้พาไปดูอะไรนะครับบอกมาได้มีโอกาสแล้วก็รวมตัวกันแบบนี้แหละนะครับ
อืม
สามสี่ คนเนี่ยเราไปได้นะครับก็จะพาคุณผู้ชมไปชมแล้วคุณผู้ชมจะได้รู้เส้นทางด้วยนะครับได้รู้ที่สถานที่เที่ยวที่กิน
อืมฮึ
นะครับแล้วก็รวมถึงเส้นทางการเดินทางต่างๆด้วยไว้เป็นไอเดียครับเวลาวันหยุดสุดสัปดาห์จะได้ขี่เดินทางไปใกล้ๆนะช่วงนี้ก็ฝนเริ่มซาซาแล้วเดี๋ยวไว้ นี่กำลังคิดอยู่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าหนาวหน้าหนาวจะไปไหน
ครับ
เพราะว่า ฮาร์เลย์อีกแหละ
<laughs>
น่าจะไม่พ้นฮาร์เลย์อีกแหละ
อ่าดีใช่ไหม
เออ แล้วมีคนข้างๆร้องเออ
รู้สึกจะหายทันไหมเนี่ย
หัวเราะหัวเราะนี่ไปนะ
โอ้โหหัวเราะไปนะ
หัวเราะหัวเราะนี่ไปนะนะครับอ่ะยังไงสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณทางผู้สนับสนุนรายการนะครับ Isuzu Mu X The Onyx ครับรถยนต์สำหรับครอบครัวประหยัดน้ำมันคุ้มค่าเหมาะกับการใช้งานครับแล้วก็อย่าลืมเรื่องของการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ของท่านด้วยนะครับจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็ตรวจเช็คสุขภาพ ตัวตรวจเช็คสุขภาพรถนะครับจะได้เดินทางถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัยนะครับวันนี้หนึ่งเสี่ยหมูโจ๊กและผมลาคุณผู้ชมไปก่อนไว้พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบ เลือกคันที่ชอบถอยคันที่ใช่ก้าวสู่ปีที่เก้ายิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีมหกรรมจำหน่ายรถยนต์ป้ายแดงและรถยนต์ใช้แล้วรับประกันคุณภาพมาพร้อมข้อเสนอสุดพิเศษที่คุณพลาดไม่ได้วันพุธที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมถึงวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ที่ไบเทคบางนาเข้าชมฟรีแล้วพบกันนะครับ